ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แม็ตต์ ทาร์เก็ตลงสนามเป็นตัวจริงให้กับวิลล่าครบทั้ง สามสิบแปด นัดในเกมพรีเมียร์ลีก ลงเล่นไป สามพันสี่ร้อยห้า นาที และทำไป สอง แอสซิสต์ และนั่นก็คือตัวเลขที่บ่งบอกถึงความอึดของผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้เป็นอย่างดี สวัสดีครับ โฟนตุงซอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของแม็ตต์ ทาร์เก็ต แบ็กจอมอึดสู่ทัพสาลิกาดง นิวคาสเซิล Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดีลของแม็ตต์ ทาร์เก็ตนะครับแบ็กซ้ายชาวอังกฤษลูกครึ่งสกอตแลนด์เขาย้ายจากแอสตันวิลล่ามาอยู่กับนิวคาสเซิลด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ สาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้เขาต้องย้ายทีม นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในฤดูกาลนี้ของแอสตันวิลล่านับตั้งแต่ที่สตีเวนเจอราร์ดเข้ามาคุมทัพแอสตันวิลล่าแทนดีนสมิธเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม็ตต์ ทาร์เก็ตก็หลุดออกจากทีมชุดใหญ่ หลังจากนั้นนะครับแอสตันวิลล่าก็ได้แบ็กซ้ายคนใหม่ของทีมอย่างลูก้าดีนมาจากเอเวอร์ตันซึ่งการมาของลูก้าดีนทำให้แม็ตต์ ทาร์เก็ตต้องตกเป็นตัวสำรองทันที นั่นจึงเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เขาตัดสินใจอำลาถิ่นวิลล่าปาร์คมาพักใจชั่วคราวกับนิวคาสเซิล สำหรับแม็ตต์ ทาร์เก็ตนะครับเขาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปี เขาเกิดที่เมืองอีสต์ไลท์นะครับในประเทศอังกฤษ แต่ครอบครัวของเขามีเชื้อสายสกอตแลนด์ ซึ่งแม็ตต์ ทาร์เก็ตเคยเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์มาแล้วในชุด ยู สิบเก้า แต่ในเวลาถัดมานะครับเขาก็เปลี่ยนมาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ สำหรับแม็ตต์ ทาร์เก็ตนะครับเริ่มเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังกับเซาท์แฮมป์ตันตอนอายุ เจ็ด ขวบ เขาอยู่ในทีมเยาวชนของเซาท์แฮมป์ตันนานถึง สิบ ปี ซึ่งก็อยู่ในชุดไล่เลี่ยกับอ็อกเลตเชมเบอร์เลน ลุคชอ เจมส์วอร์ดพราว แม็ตต์ ทาร์เก็ตนะครับได้รับโอกาสขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตันในยุคของมาริซิโอ โปเชติโนซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น ในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ นะครับเป็นฤดูกาลแรกที่แม็ตต์ ทาร์เก็ตมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตัน และแล้วนะครับโอกาสของแม็ตต์ ทาร์เก็ตก็มาถึงนะครับเขาประเดิมสนามอย่างเป็นทางการในเกมแรกนะครับให้กับเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี สองพันสิบสี่ เขาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับในเกมลีกคัพรอบที่สองนัดที่เซาท์แฮมป์ตันบุกไปเยือนมิลวอลเกมนั้นแม็ตต์ ทาร์เก็ตลงเล่นครบ เก้าสิบ นาที และก็ช่วยเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะมิลวอลไป สองต่อศูนย์ ถัดจากนั้นมาอีกหนึ่งเดือนนะครับแม็ตต์ ทาร์เก็ตได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาในเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป สองต่อหนึ่ง เกมนั้นนะครับเขาลงไปเล่นแทนดูซานทาดิชในช่วงท้ายเกม และนั่นก็ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของแม็ตต์ ทาร์เก็ต จากนั้นนะครับฝีเท้าของแม็ตต์ ทาร์เก็ตก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า เขาถูกเลือกให้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของเซาท์แฮมป์ตันอีกด้วย ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แมตต์ ทาร์เก็ตก็มาได้ของรางวัลชิ้นโตจากเซาท์แฮมป์ตัน เมื่อทางเซาท์แฮมป์ตันให้สัญญาระยะยาวกับเขาถึง ห้า ปีด้วยกัน จากนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของแมตต์ ทาร์เก็ตก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด แมตต์ ทาร์เก็ตถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับฟูแล่ม และเขาก็ช่วยให้ฟูแล่มนะครับชนะในรอบเพลย์ออฟจนขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ โดยทีเด็ดของเขาในตอนนั้นนะครับอยู่ที่เท้าซ้ายช่างทอง จะยิงก็ได้จะจ่ายก็ดี หลังจากผลงานที่โดดเด่นกับฟูแล่มครับจนในที่สุดฟอร์มของแมตต์ ทาร์เก็ตก็ไปเตะตาสโมสรอย่างแอสตันวิลล่าและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของเขาก็มาถึงอีกครั้ง แมตต์ ทาร์เก็ตนะครับโดนแอสตันวิลล่าดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สิบห้าจุดห้า ล้านยูโร หลังจากย้ายไปอยู่กับสโมสรใหม่อย่างแอสตันวิลล่า แมตต์ ทาร์เก็ตก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดดเด่นทั้งเกมรับและก็เกมรุก ฤดูกาลแรกครับกับแอสตันวิลล่าเขาทำไป สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ช่วยให้วิลล่าอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แมตต์ ทาร์เก็ตก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง เขาทำสถิติลงสนามเป็นตัวจริงให้กับวิลล่าครบทั้ง สามสิบแปด นัดในเกมพรีเมียร์ลีก เล่นไป สามพันสี่ร้อยห้า นาที และก็ทำไปอีก สอง แอสซิสต์ นั่นก็คือตัวเลขที่บ่งบอกถึงความอึดของผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กได้เป็นอย่างดี ในฤดูกาลนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของแมตต์ ทาร์เก็ตก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่แอสตันวิลล่าผลงานไม่ดีในช่วงต้นฤดูกาลทำให้ดีนสมิธกุนซือคู่บุญของเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งไป จากนั้นนะครับวิลล่าก็ประกาศแต่งตั้งสตีเวนเจอราร์ดเข้ามาคุมทีมแทน และทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยแน่นอนของแมตต์ ทาร์เก็ตก็เปลี่ยนไป วิลล่าในยุคของเจอราร์ดไปดึงตัวลูก้าดีนมาจากเอเวอร์ตันทำให้เขาต้องเสียตำแหน่งตัวจริงไปในที่สุด และนั่นก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้แมตต์ ทาร์เก็ตต้องย้ายไปอยู่กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลจากนี้นะครับต้องมารอดูกันละครับว่าแมตต์ ทาร์เก็ตนะครับจะเข้ามาช่วยยกระดับของนิวคาสเซิลได้มากขนาดไหน คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับดีลนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของแบ็กจอมอึดสู่ทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลแมตต์ ทาร์เก็ตวันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ